มาแล้วขอบคุณครับ ดูกี่รอบก็ไม่เบื่อจ้าขอบคุณครับ แม่สิริพรเมาโลด ประทัดโตเกียวมิวสิกใช่ครับผมตั้งเวทีข้างกันเลย
หมายถึงว่าซื้อของตัวเอง
ซื้อของตัวเองด้วย
ใส่ไดพรมันจังขัง ไดพันปีเลยนี่ซ่อมแล้วซ่อมอีกมอเตอร์มันพังแหน
ใช่
แล้วทีนี้ไปหาซื้อแล้วรุ่นนี้มันไม่มีขายไงแบบเนี้ยมันต้องไปหาร้านแม่นมากพร้อมร้านนี้อย่างร้านที่มันเป็นร้านขายเครื่องสำอางขายอุปกรณ์เสริมสวยมันถึงจะมี เพราะว่าอยู่ในห้างมันมีแต่แบบรุ่นใหม่ ใส่บ่เป็น เปลี่ยนมอเตอร์วันนี้นี่ ให้สร้างท็อปเปลี่ยนมอเตอร์ให้
อ๋อ
ตวาจีแบบ เฮ็ดยากบ่สั่น เฮ็ดยากบ่มัน เอาใดจะฟ้องอะไรดิ
เหนียวเลย ก็ได้อยู่
โอ้โอ้โอ้ เป็นหนาเพราะเขาแป้งได้บุโอ
อัดน้ำแร่ลงไปพอ
ต่อไปบอยศิริชัยก็จะเป็นหนังสือ เก่ามากคันพอเสาลำ อันนี้ไม่ใช่คริสตัลนะทุกคนเป็น
เป็นสาวใจสาย
เป็นเอียงก็เป็นใน ไฟ แอล อี ดี ไหม นี่ไหมโอ
โอ้โห โอ้เป็นไฟเลย
ลิเก
นึกไปซื้อปัดแก้มมันก็เลยปัดแก้มมานั่แม่ สีสวยสวย
อันนี้เป็นปรมาจารย์ลิเกเลยนะครับเนี่ย ผมติดตามท่านอยู่ พ่อแสวง พ่อแสวง
ค่ะเบิกคือเก่า
อย่างเตาหักเบิก เบิกล่วงหน้า
โอ้ยขาปั่นอย่างเดียวอะ ไอ้ร้านเป็นหนวด อยู่หม่องไอ้ อันนั้นมาแล้วเห็นแห้งเหรอสัน
ชอบเธอ
หมองเอียงก็
เอ่ออะไร
เอามาก่อน
ท็อป
เป็นได้บ่เด้ เจ้าผู้เขี้ยวใบหมอ
<coughs> ลูกอยากให้เหมือน อี พี เก้านะแม่ต่อรอตั้งหลายชั่วโมงลูกบอยออกไลฟ์ตัด
หืม
รอบ อันไล่รอบที่แล้วช่วงบอยศิริชัยออกตัด
เออ
ตัด ตัดก็ดีอยู่แม่เพราะมือนั้นเสียงผมขี้ไล่ขี้ไล่ พอย้ำไล่สดย้ำเลยมักสิมี อันนั้นอันนี้
นี่พี่ล่าสุดนี่ใช่ไหม
ใช่
โอ้มันมันเป็น shimmer ไหมแป้งอันนี้ไม่ได้ไหม
ไม่ค่ะเป็น translucent ค่ะแม่
อันนั้นถ้าเขามันจะมีตลับเนี่ยกว่านี้บ่วะ
ไม่เป็นตลับนี้นะแม่ไซส์ใหญ่
เพชรพลอย
เหมือนที่แม่ส่งมาเลย
ลอล่า
ลอล่าโมซิเย่
อีโหมดว่ามันคือศาลพระภูมิ มันไปดูถูกศิลปะของเพิ่นเนาะเพิ่น
โอ้โห สนุกต่อย
บอยซีใช่ต้องตัวอย่างที่แต่แม่นซื้อมานี่ก็ดีอยู่ได้บ่รู้ยี่ห้ออีหยังบุ
ร่างโค้งค่ะ
ใช่ไหมเนี่ย
ใช่ค่ะ
เออแต่ติดดีมากเลยครับเนี่ย
แม่แต่สีมันสีมันเบาไปสำหรับ on stage หนูว่าพอ
ใช่ครับแต่แต่ใส่ได้อยู่สองสีนี่
สีที่พอมากน้ำตาลดำ
แมนก็ใส่สองสีเลย ทางเทียกระสม โอ้ยไม่อยากล้างหนาขึ้นหนาคือค่ายเคียงนี่ล่ะ หนาคือตำมงค่ายเคียงนี่เดียวนี่
มันโอ
อันอนาตาเซียนี้ก็ก็ก็เบาอยู่
หนาบ่เขาแป้งไหมพี่น้องเป็น
ลอง
ต้องเมคอัพมาริโอแม่
หนาคือ
เออไม่อัพไม่โอน
มาริโอ
คิดถึงยาวไปซื้อมา
คุณพอเด็กใส่ได้ทุกสี
แม่นบ่
แม่ค่ะ โทน โทนอย่างก่อนคาราเมลโทนน้ำตาลโทนดำ
อ้าวไม่ของแพทอีก
มันเพิ่งเอามาลงแม่ หนูก็เลยเอาซะ
เธอกับตั๋วไง ไม่ไม่มีแม่
ไม่มันไม่มีเนาะล่ะ เขาว่าเพิ่งเอามาลงเลยครับเขาว่า
จะเป็นเต่งเงินแอนอรีค่ะ
พนักงานยิ้มเปื่อยๆเลยแม่ สามค่ะเอาหมดค่ะสามค่ะหนึ่งค่ะ อันนี้มีใช่ไหมคะเอาค่ะ นี่ไงหนูก็ได้เหมือนคุณแม่มาอยู่
หรอ
คะนิ่งมันเตี้ยเนาะ
ใช่แต่ว่า
ไปซื้อของแม่
หนา
โดดเด่นอยู่นะ
ทรงแม่น
ไปซื้อของแม่ยังไงหนูได้มาด้วย
ออร่าอยู่
อันนี้ไปซื้อมาน้ำกัน
หน้านั่งได้อยู่แต่ว่า
นี่ไงแม่
สูงไปอีกจะคืบหนึ่งคือสิดี
หนู หนูหนูหนูไม่ได้ซื้อสิ่งนี้ให้พ่อเพราะมันออกส้มเป็นฉีดติด
ยาอ่าบอสดู ยายรีวิวยาสีฟันหรือยังดูแล้ว
ได้ได้รู้สึกเปอร์เซ็นต์นี้หนูตัดคะแนนอยู่
ดูแล้วครับ
<coughs>
อันนี้ก็ดีทาบนี่ก็สุดๆหรอก
ที่สุดแห่งความติดทน
พันหูด่านี่โอ้ยเจ้าก็ต้องจิ้มเลย ไม่ต้องใส่พลังงานเลยหูด่า ลิปดีค่ะ ซีซีอันนี้คืออะไรคะ
อันนี้คือสเปรย์น้ำแร่แม่
จะเป็นน้ำแร่ ที่มันล็อก
ทนมันหนัก
อ๋อที่เหมือนสเปรย์ฉีดผมอะเหรอ
ใช่ค่ะ เราซื้อมาให้คุณพ่อลองก่อนของวันไซส์
เห็นไอ้แม่นเอามาให้ใส่มันบอกมันบอลลันใช่ไหม
แมนค่ะ ใช่ค่ะ
แมน สาวโค
ว้าว
นี่อันนี้ดี
ขอบคุณครับ ของที่น่ารักกับเขาแท้
สี่หมื่น มือเนี่ย
แล้วก็โอนให้เลยล้านหนึ่ง
โอ้ยโอนมาก่อน
ขอบคุณนะครับ
น้ำแรกอะใส่ขวดละแพงคือคือบ่ติด
ถ้า ถ้าไม่มีตัวเองเขาไม่รู้จักเครื่องสำอางพวกนี้เลยเอา เอาอีหลีเสื้อมือขึ้นเขายังบอกน้ำ
มันก็ซื้อมาให้อยู่หมู่แม่แม่เพิ่นก็ซื้อมาให้อยู่ดอก
บอตะกี้กับบ่ได้มีบ่มีคือเขาเจ้าสิมีแต่เน้นเสื้อผ้าบ่ได้มีผู้ใดซื้อเครื่องสำอางนะเพราะว่าเราก็ใช้ไม่เป็นด้วย เพราะว่าตะกี้กับบ่ได้มีสร้างมาแต่งหน้าเราก็ไม่ได้เห็นว่าอันนี้มันใช้อะไรอะไรอะไรจังซี่แหม
สวยมาก
เดี๋ยวนี้คือเห็นแล้วเขากับแล้วเป็นคนที่หัวสมัยเก่าแบบว่า
อันนี้มันจะเป็นสีพื้นทั้งหมด
อันไหนที่ไม่เคยใช้จะไม่ไม่กล้าซื้อใช้แหม
แต่ที่ว่าแตกมันมาพอ
แม่นปกติก็ใส่แต่แป้งบูเต้ใส่ทานอดใส่เอียงเสีย
โอ้ยก็
ทาเอพีไอ
ใช้
บูเตะกับที่หนึ่งได้พอบูเตะ
มันก็ได้เหมือนกันนั่นแหละแต่ว่ามันก็
ใช้ ใช้บูเต้ใช้แป้งอันเมเยอร์รองพื้น
อันนี้มันเป็นแบบ everyday อะไรนี้แต่งกลางวัน
ใช่ค่ะ
เอาไหมล่ะเนี่ย
รีบไปมีสามสองสามแท่งแล้วแม่ขอเนี่ย
เออเดี๋ยว อันนี้อันนี้ก็สวย
อ้ายพี่น้องมี มีหอดสีดำ
นี่
ครับ
มัน glitter แบบว่าระย้ำล่ำไหม อันใดห่างแล้วเอาทิ้ง โดนมันนี่หลายปีหรอ
อิหลีเครื่อง
หนูเพิ่งเคยเห็นคนใช้แท่งนี้หมด
สองปีแล้วนะฉันฉันนี่แหละซื้อ
โว้ยไผ่ใส่แท่งนี้หมดได้พอ
เวลาฉันซื้อฉันก็ซื้อมา
ลิปติดแท่งอย่างเงี้ย ไม่มีใครใช้หมดเลยนะพ่อ
ซื้อมาซื้อมาทุกสีไหม
ทำไม
ส่วนมากมันจะแบบมันมันสีเสียก่อนนั่นนี่ก่อน
บอกเอาอัน
อืม
แมน
มันก็สิเสียหรอกล่ะแต่กับบ่ฮู้ว่ามันเสียแบบไหนก็ใส่ไปเลย
พอแมน พอ แต่แต่ปกติมันก็ใช้ได้สองปีสองปีสามปี
ฉันก็ใช้แบบ อืมอืม
เหรอ
แมนค่ะส่วนส่วนมากโคตรมันก็สีใส่สีอื่นไปหนาสิไม่พอ
อืม
พอแต่หลังกลุ่มแห้ง
เอาเครื่องสมังพันปีเนาะ อันนี้ภาพนี่กับพันปีเลยดิ
ฉันเอาทิ้งแปดรอบแล้วนะอันนี้น่ะ
ไม่ ถ้าอันใหม่มันใช้ยากไง
บอแมนเอาทิมเราไม่ต่อยเก็บขึ้นมาอีกไหมเอาทิมเราเก็บคนนั้นห่วยสนุก
พับนี่กับพันปีแล้ว
มันสิเป็นแนวใหม่หนามันสิบ่อันนั้น มันนี่อัน
แล้วเขาใช้อันใหม่มันมันกว่ามันจะ
แป๊บเดียวสองวัน
กว่ามันจะชินมือได้แบบนี้
กว่ามันจะชิน
สอง
เออ
คุณแม่พ่อก็ต้องเอาไปเอาเอาเอาไปซักก่อนให้ให้
วัน
แม่นวะเออ
มันนิ่มใช่ค่ะ
นี่เอาทิ้งเลยนะหมดแล้วเนี่ย ไม่ไม่นานแล้ว อันอันนี้ก็ใช้แทนกันได้
อืม
มันจะไปเก็บขึ้นมาอีกนะ
ชิมเขาชิมด้วย อืมเก็บเก็บของเก่าไปทิมแล้ววัน อันนี้ อันนี้ก็ในตำนานของแอลดีแรกๆที่ที่ไปงานน้ำกันที่ตอนคบกันแรกๆเขา
อันนี้ไม่ได้ใช้แล้ว
เอาเครื่องสำอางเขาแต่งแต่งหน้าแล้วทีนี้ก็จุ๊บไปอันหนึ่ง
อันนี้ฉันก็ซื้อให้ปีปีที่แล้วเดี๋ยวนี้รู้ไหมถ้ามึงจะว่าหลุมบูหมด
อืม หัวเราใส่สมือเนาะแม่
บอใส่มือป่วย
ป้ามัน ถ้าอย่างนี่สีนี่
อันนี้เป็นกลอสเบาๆไงคุณแม่
อ๋อมัน อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่เป็นกลอสเบาๆนี่ไง
เอง
ใช่
สีสัว
แบบ ช่วงขึ้นคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ย
อืม
สวยทาทับ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวสิ อุ้ยมันไม่แปลกนะ
ใช่ทาแบบขึ้นคอนเสิร์ตเฉยๆอะไรอย่างเงี้ยให้มันวาว
แปลกยั่วนี่ว่าไม่ได้ท่านในร่องสี แป้งไปไหนมันหมดเอาออกมาเลย
พับเห็นยาดออกมาเห็นเราเด้
เออเขาเอามาให้แล้ว
ทิ้งไปเลยใช่ไหมนี่
แล้วเขาใช่เขาสั่ง อันอันนี้ก็ซื้อมาให้แล้วใช่ไหมนี่
ซื้อภาพลงพื้น
พับเนี่ยแม่ซื้อให้เราค่ะ
เออ
ทิ้งเลยทาง
ค่ะ
Beauty Blender อย่างดี
เฮ้ยอันนี้สวยว่ะ
อันนี้ก็พันปีแล้วเหมือนกันไง
ไม่อันนี้เพิ่งซื้อให้ล่าสุด แต่ว่าตั้งแต่ตอนเปิดวง
อืม
เฮ้ยอันนี้ดีว่ะ โอ้
ไอ้เขาเคลมว่าเป็นสีของลิซ่าใช้ ตัวนี้
เอา สวยอะ
หนูก็เลยหยิบมาหนึ่ง
ท็อปด้วย โอ้ว่ะ
ไม่โปะนะแม่ สวยเลย สวยค่ะ
เขาก็ออกม่วงๆอยู่
ใช่
แต่ว่าเนี้ยสวยมากครับ
เอาทาทับ
ใส่ปิ่นมาเนาะบ่ปิ่นฉันที่เอา <laughs> ไม่แต่แกก็ซื้อมาให้พี่ตั้งหลายแท่ง
นี่เขามาก
ใส่มันหมด
ย้ำแต่งลองเพียงใส่ลิปสติกก็คือ คือหนวดนี่ไหม
อันนี้ก็อันนี้ก็ใช้ได้นะอันนี้ก็เป็นครีมบัตรเหมือนกัน แต่ก็เป็นบัตรไม่ค่ะเป็นสีปัดแก้ม
แป้ง
ดันตัวนี้ขึ้นแม่
แต่ว่ามันจะมี
แม่ค่ะดันอันนี้ขึ้น แม่ดัน
มา ได้เครื่องสำอางใหม่ยกเซตเลย อันนี้ก็ในตำนานนะนี่
ดันตัวนี้ เขาก็ดันขึ้น
ขูดว่าสั่น
ใส่ดีเลยนี่
นี่ไหมมันเป็นเนื้อครีมไหม
อ๋อ
เป็นครีมด้วยเป็นบัตรด้วย
ใส่ดีว่าสัน
มีสามสีอันนี้
นี่
อันนี้แป้ง โอ้เบอร์ใด
แป้งเบอร์ที่แม่เลือกในอันนี้เลย
ประวัติ อยู่ในประวัติมันบ่
ใช่ค่ะ
ทำตลับใหม่ว่ะ
อันนี้เป็นรุ่นใหม่แม่
ไม่ขาวก็ไม่นี่มากหรอกพ่อไม่ดำมากเพราะว่าเหมือนแป้งดำเหลืออยู่ไม่ใช่หรอ
โอเคค่ะ
ถ้านี่ก็ผสมเอา
นี่
เออน่ะ
ขอบคุณครับพี่รัน
เนี่ย
มันมีเบอร์ขาว
อันนี้หมดแล้ว
กินข้าวไหม
กินอ่ะ
กินข้าววะโอ้ หา
นี่
หาไม่กินทั้งเทิงบ่
เว้ยสวย
ไอทีมไหนมาสวัสดีปีใหม่
โอ้ครับผม
นี่สีสีสวย
สีที่แม่เลือกอันนี้
เขาเขาทิ้งไลฟ์สดไว้นี่นะ
ได้ค่ะ
สีนี้คือสีที่แม่เลือกค่ะ
สีสวยมาก ไปถ่ายงานมาค่ะ ถ่ายรูป เหมือนสวัสดีคนสวัสดีเฮาแล้ว
เพราะทีมเดียวกันใช่ไหมแม่
ใช่เฮากับไทยค่ะอันนี้เพิ่นแล้วสามพัน อุ๊ย
ชมพูที่ถูกต้อง
สบู่ที่ถูกต้อง
ฉันบ่ได้บอกเด้อ ถ้าอีหลีเด้อนี่
เอา เอาไว้ใส่ขึ้นล่ำนะพอนะแม่
ไม่เป็นเหล่นไป คุณอ่ะ
ลูกพอใส่คุมอีหลี
เขาแต่งทุกวันแต่ว่ามันนี่ไง เธอได้แดงอะไรไหม
แดงชาลอตแม่ทีมชาลอต
เอาเช้า
เบอร์สิบผมว่าน่าน่าจะเป็นแม่เลยแหละได้ใช้
ใช่ฉันจะเอาไปทา เพราะว่าแป้งอันอันนั้นห้อง อันมันสีเหลืองมาหรอ
แมนค่ะ รุ่นเก่ามันไม่มีขายแล้วอะ
อันนี้พอดีเพราะเสื้อสมอหนาแล้ว
นึกว่าพอดี
มันมันมันจะไม่มันจะไม่เหลืองมาก
ใช่แล้วแล้วมันก็จะไม่ขาวมาก
แต่มัน เออมันจะไม่ขาวมาก
มันจะเท่าผิว
อันนี้เบอร์อหย่างนี่
สิบหกค่ะ
สิบหกจำไว้ด้วย เอ็น ซี สิบหก
สิบสามก็น่าจะได้เป็นแบบพวกไฮไลท์แทน
บอดีสิบสามมันคือออกออกเหลืองว่ะ สิบสามมันออกเหลืองด้วย
สว่างกว่านั้นมานิดนึง
อ๋อไฮไลท์อ๋อนึกว่า shading
ใช่เป็นไฮไลท์ที่บอยแม่
อันนี้นี่เธอกับบึงเนี่ยเราใส่เพียดำ เอา มาถิ่มเฮ้ย
แคมเปญแต่ก่อนของแม็กอะหกชิ้นไปแลกเครื่องสำอางได้อันหนึ่ง
ใช่แล้วฉันซื้อ
ตอนนี้มันไม่มีแล้วว่า
มันจะแถมแปรงแถมอะไรเยอะแยะมากมายแล้วทีนี้เวลาเวลาเราไปนะไปไปเจอลิปเป็นเซตแบบมันจะมีเฉพาะปีใหม่อย่างเงี้ย
ใช่ ใช่
ซื้อมาให้คือดีมากเลยนะมันจะเป็นแท่งเล็กๆแบบมีทุกสี นี่แหละเราใส่ดี
เป็นเซตมินิแต่มีทุกสี
อืม แล้วอันนี้ใช้มิดทีนอหย่างสิ พวกอัน
บวกสีดำสีเนี่ย
แมน
เอาฉลากให้แม่สิ
คอนแทคตาแมวมากก็เลยจะใช้ต่อ
เลือด
ไม่ลานไม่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 เคืองนะ คุณอ่ะ เอ็น ซี สี่ห้าหนึ่ง
โอ้สี่ห้า มึงเราสั่งนี่สองอันไม่ใช่หรอ
ใช่ฉันแก่แล้วเนี่ย
อ๋อ
อย่าง เอาไม่อะไรไม่นั่งสิของมาอยู่นี่สิ
นี่ค่ะแม่ลิปแดง
อ๋อเออเขาเอานี่ก็ได้เอาเก้าดิ
อ๋อลิปแดงชาลอต
ฮะ
ฉันก็สั่งมาให้แล้วอยู่แต่อยู่ขอนแก่น มีน้ำยาล้างด้วยเหรอ
เขาเห็นอยู่บ้านกรุงเทพไอ้พวกแปลงอ่ะ
ใช่อยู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 ่ข้างในเดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนอยู่ในห้อง ซื้อเป็นคนชอบซื้อแปรงแต่งหน้า
แต่แต่งไหม
ฉันเป็นคนชอบสะสมเครื่องชุดผ้าปูที่นอนแล้วก็แปรงแต่งหน้าเออ
แต่งแต่งหน้า
สิซื้อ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 เห็นอยากได้แมนแต่ว่า
ซื้อเก็บไว้
ไม่ใส่เราแต่เสียเหมือนสุดเคียงนอน
สุดยังนอนมันแยกแยกแบบ
ตัวเองสีนี้พอดีมากเลย
พอมันพอมันอ่าไม่อยู่ไม่ไม่อยู่เป็นเซตมันก็ ไม่น่าใช้เลย
นี่แหม มันบ่ขำบ่ดำแบบพอดีเลย
เนี่ยกำลังพอดีสีอมชมพู
พอดีไหม
ก็จะขาวกว่านี้นิดนึง
นิดเดียว on stage
ใช่
เขาก็ shading เอาทีเนี้ย
แต่มือนี้หนาเขาค่ายเคียงแห้ง
หนึ่งหก หนึ่งสามนี่ก็ขาวหนึ่งหกก็
แต่งหน้าใหม่ไหมเนี่ย
แต่งค่ะ
แต่งใหม่ก็มีเวลาอยู่เพราะเขาเราเริ่มสามทุ่ม
เพราะว่ามันมันยมแล้ว
อ๋อโอเค
ตอนแรกว่าจะขอเล่นเราเล่นทุ่มหนึ่งจนไปถึงห้าทุ่ม
ก่อน
แล้วให้โตเกียวมิวสิกปิดแล้ววันนี้ผู้จัดก็เลยว่าแบบกลัว ย่านแฟนคลับ ใจก็ลอยคนมาเดือดกระสิบได้เบิ่งเฮาแล้ว
อืม
แล้วถ้าเราเล่นจบเรา เราเก็บของเลยมันจะดูไม่ใช่ feel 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 คอนเสิร์ตปะทะ
โอเคหนูเราไปกินข้าวก่อนนะครับแม่
ได้ค่ะ
เล่นสามทุ่มสักทุ่มครึ่งไหมคะหรือว่าสองทุ่ม
เปลี่ยนกันไปกันมาอยู่แต่ที่จริงเขา อยากเล่นเร็วๆเลย
แมนอยู่
ไม่ได้
กินก็กินข้างล่างนี่คนเราผู้พี่หุยเอาแล้วกินมาบอกหลายหนึ่ง
แม่
ฉันก็จะกินด้วยกัน
จะไปกินข้างล่างเหรอ
โอ้ยอันนี้สีสวยด้วยนี่
สิไปกินข้างล่างบอก